สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกาก้าบูชาเหรียญมีเหรียญมาแนะนำและแบ่งปันให้กันกับพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญพระปิดตาเศรษฐีบุรพาปีห้าแปดของหลวงปู่หุนสุภมงคลนะคะ ออกที่วัดบางพึ่งค่ะ จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เหรียญนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญของหลวงพ่อนะคะ ที่มีพิธีดีมากๆเลยค่ะ เป็นเหรียญที่ปีลึกนะคะเศรษฐีบุรพาปีห้าแปด เหรียญก็จะเป็นกล่องกำมะหยี่สีฟ้านะคะ กล่องฝาใสค่ะ พระครูสุภมงคล หลวงปู่หุน วัดบางพึ่ง จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ปีลึกมากเลยนะคะ ส่วนเหรียญนี้นะคะ จะเป็นกล่องฝาใสนะคะกำมะหยี่สีน้ำเงินเลยค่ะ อ่ะ มาดูเหรียญด้านในกันดีกว่าค่ะ เหรียญสวยงามมากๆเลยนะคะ เหรียญรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อทองแดงมันปูนะคะ พระปิดตาเศรษฐีบุรพาปีห้าแปด หลวงปู่หุน ออกที่วัดบางพึ่งนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ จะปั๊มยันอย่างสวยงามมากๆเลยค่ะ ส่วนเหรียญนี้นะคะ ก็จะเป็น code number เจ็ดเจ็ดห้าค่ะ พิมพ์ยันอย่างสวยเลยนะคะ เป็นเนื้อทองแดงมันปูค่ะ ต่อโค้ดศาลาด้วยนะคะ เดี๋ยวมาส่องดูกันชัดๆเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะคะ ของหลวงปู่หุนค่ะ ต่ออีกหนึ่งโค้ดด้านนี้เลยค่ะ เป็นโค้ดศาลานะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ หลวงปู่หุน เศรษฐีบุรพาปีห้าแปดค่ะ อีกหนึ่งโค้ดตอกดอเด็กนะคะ เนื้อทองแดงมันปูค่ะ เป็นเหรียญหนึ่งที่สวยงามมากๆเลยนะคะ เหรียญของหลวงปู่หุนค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ จะปั๊มยันอย่างสวยงามมากๆเลยค่ะ code number สามหลักนะคะ เจ็ดเจ็ดห้า ค่ะ เหรียญนี้ค่ะ ครบแปดรอบ วัดบางพึ่ง ฉะเชิงเทราค่ะ พิมพ์ยันอย่างชัดเจนมากๆเลยนะคะ ปั๊มนูนออกมาอย่างชัดเลยค่ะ เหรียญนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันให้กันกับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ มีไม่เยอะนะคะ มีไม่เยอะค่ะ แต่อยากแบ่งปันให้กันกับพี่ๆเลยค่ะ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจบูชานะคะ หนูจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ แอดไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลกันได้เลยนะคะ เหรียญนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะคะของหลวงปู่หุนค่ะ พิธีดีมากเลยค่ะ เหรียญสวยนะคะ เนื้อทองแดงมันปู พระปิดตาเศรษฐีบุรพา ปีห้าแปด ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่นะคะ แต่คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันให้กันกับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ เป็นกล่องเดิมๆนะคะกำมะหยี่สีน้ำเงินค่ะ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจบูชานะคะ อย่าลืมแอดไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลกันได้ค่ะ เหรียญนี้นะคะ หนูก็จะแบ่งปันในราคาบูชานะคะ เจ็ดสิบบาทค่ะ รวมจัดส่งเลยค่ะ จัดสร้างน้อยนะคะ จัดสร้างเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้นค่ะ ปีห้าแปดด้วยค่ะ ปีลึกด้วยนะคะ อยากให้พี่ๆทุกท่านนะคะ เก็บและบูชานะคะ เพื่อเป็นอนาคตข้างหน้าเลยค่ะ เหรียญมีราคาแน่นอนค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็อยากจะให้พี่ๆทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ให้กาก้าบูชาเหรียญด้วยค่ะ คลิปนี้ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่าน และสวัสดีค่ะ